พามาดูบรรยากาศช่วงค่ำๆคืน ตอนนี้ก็จะสองทุ่มกว่าแล้วค่ะ มืดแล้วค่ะสองทุ่มกว่าช่วงนี้ก็อากาศ เริ่มแปรปรวน เริ่มแปรปรวนแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูตอนช่วงนี้ นะจ้า ช่วงค่ำคืนมันงามงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อากาศดีจ้า ลมนิดๆแล้วรู้สึกว่าพรุ่งนี้จะมีฝนด้วยนะ นี่จ้ะ นี่คือยามค่ำคืนใน ท่าเรือเมือง Ängelholm สวยงามมากจ้ะ กลางคืนมันจะมีไฟเนาะ มันยังมีไฟรถบ้านก็ยังมีจอดอยู่หลายคันเหมือนกันจ้ะ รถบ้านนี่จ้ะ เรือก็จอดกันเหมือนมีบางคนก็นอนที่เรือ บางคนก็นอนที่เรือหลายคนเหมือนกัน แล้วก็เรือบางลำก็จอดนิ่งสงัดก็จะมี เนี่ยจ้ะ เขาก็จะมีประดับประดาไฟบนเรือของเขา ช่วงบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถที่จะนอนที่ เรือได้จ้ะ นี่ช่วงนี้ก็จะนิ่งสงบเงียบ ไม่มีใครเดินมากมายนะคะ เพราะว่ามันวันนี้มันเป็นวันจันทร์ คนทำงานกันค่ะ ก็จะมีเข้าบ้านกัน นี่ค่ะ อากาศ ประมาณนี้ท้องฟ้านี่เห็นไหม อันนี้ช่วงค่ำคืน บรรยากาศดี บรรยากาศดีเดินมาเข้าห้องน้ำค่ะ มีแต่หนุ่มๆน้อยล่ะพากันขับมอเตอร์ไซค์กัน ให้ว่อนว่อนอยู่นี่เดี๋ยวพาเดินไปดู อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำนะ ก็มีแต่หนุ่มๆน้อยอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่เนี่ย พาไปเดินดูไปเดินไปดูรถบ้าน ลมแรงอยู่นะคะเนี่ย ลมยังแรง เวลาเรามาเข้าห้องน้ำเราก็จะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ เราจะมาเข้าห้องน้ำตรงนี้แต่ต้องมีกุญแจเข้าค่ะ โค้ด ต้องมีกุญแจ มีรหัสค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีรหัสก็ไม่สามารถเข้าได้ ก็มีแต่หนุ่มน้อย เข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์กัน เนี่ยเรือลำนี้บ้านหลังนี้กลางวันก็มี ยามก็จะอยู่ข้างบน อันนั้นคือยาม จะพาเดินขึ้นไปดูบรรยากาศ ตรงรถบ้านจอดนะรถบ้านจะจอดที่เดียวตรงนี้ รถบ้านจะจอดอยู่ที่เดียวที่ตรงนี้ รถบ้านจอดที่เดียวนะแต่ตอนนี้เพราะว่ารถบ้านก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มีเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์หลายคน ลมเย็นว้อยว้อยว้อยค่ะ จะพาขึ้นไปดู อันนี้ก็จะเป็นบ้าน เป็นหลังๆเนี่ยบ้านพักร้อน เช่ารายเดือนรายปีแล้วแต่จะเช่าค่ะ มาดูได้แล้วก็มีคนเดินออกกำลังกาย เดิน เยอะอยู่นะคะ เขาก็เดินกินลมชมบรรยากาศ ช่วงเย็นๆมีโอกาสแหละ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู รถบ้าน ตรงที่รถบ้านเขาอยู่ แป๊บนึง รถไฟก็จะมาตลอดนะ รถไฟก็จะเดินรถไฟก็จะวิ่งตลอดทุกสามสิบ สามสิบ นาทีรถก็จะวิ่งตลอดสามสิบนาที รถไฟก็จะมาเป็นพักๆค่ะ เห็นไหมจ๊ะ รถบ้านก็ยังมีหลายคัน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู บรรยากาศรถบ้านหลายคันอยู่ค่ะ รถบ้านมีหลายคัน เนี่ยหอมกลิ่น หอมกลิ่นหญ้า นี่มันจะเป็นนั่นขึ้นอย่างนี้หอมกลิ่นหญ้าสาวเราจะเดินขึ้นไปดู อากาศดีค่ะ เหมือนอยู่นอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย เหมือนนอนอยู่ทุ่งนาเลย โอ้ยลมลมเลย เหมือนอยู่ทุ่งนาทุ่งนาเลย มันอยู่ทุ่งนาเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ไปทาง บรรยากาศเห็นปะหันไปดูเห็นจ้ะ หันไปดูนู่น นี่ก็ต้นไม้อันนี้ก็มี กองหญ้านี่ก็หญ้า เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ จะให้สังเกตจะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยเป็นทำไมดินเขาถึงได้งามดินเขาถึงได้สวย เวลาเขา ตัดหญ้าเขาจะไม่เก็บไม่เผาเขาจะไม่เผาเพราะมันเป็นหญ้าเล็ก เขาจะไม่เผา อันนี้มันเป็นที่ สาธารณะเขาจะไม่เผาเขาจะตัดแล้วเขาจะให้มัน มันทับถมกันแบบนี้นานๆหลายปีมันจะทำให้ดินดีและมีมีปุ๋ยไปในตัวและทำให้ปลูกต้นไม้งามเนี่ยเขาจะตัดแบบนี้ เขาจะเอาตัดแล้วเขาก็จะเอาวางไว้แบบนี้กลบกับดินเลยจ้ะกลบกับดินกับหญ้า เวลา เขาก็จะเน่าสลายย่อยสลายไปเองเพราะมันเป็นพืชนี่แหละจ้าทำไมดินเขาถึงงามเขาจะไม่เผา เขาจะไม่เผากันเลยนี่แหละจ้า เคล็ดลับของคนที่นี่ ของคนสวีเดนทำไมดินเขาถึงงามดินเขาถึงปลูกต้นไม้สวยเห็นไหมปลูกดอกไม้สวยเขาขึ้นเองก็ยังสวย เพราะว่าเขาทำแบบนี้ อืม พาเดินชม นี่ นี่รถบ้าน ปวด เดินไปปวดท้องแล้วค่ะเนี่ย เข้าห้องน้ำให้นะรถบ้านยังมีหลายคันหนึ่งสองสามสี่ห้ารถบ้านหลายคันอยู่ค่ะนู่น รถบ้านจอดหลายคันค่ะ รถบ้านจอดหลายคันแล้วก็ไม่ไปถ่ายใกล้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็น ดอกกุหลาบ เป็นดอกกุหลาบ เป็นหมากหมดแล้วค่ะเนี่ย ดอกกุหลาบเป็นหมากหมดแล้วเห็นปะ เป็นหมากหมดแล้วจ้า ไม่มีดอกแล้ว ไม่มีดอกแล้ว อืม เห็นไหม โอ้บรรยากาศดี เขารถบ้านเขาก็จะมีกันเดินออกกำลังกายนี่จ้ะ เนอะข้างในเมือง Ängelholm จะอยู่ข้างในนู้น จะดูทางนู้นจ้ะ อันข้างในอันนั้นเป็นทางทางเมือง Ängelholm ข้างในเมืองค่ะ ทางนู้นข้างในเมือง อันนี้เป็น เป็นทางรถไฟ ตรงนี้เป็นทางรถไฟ อันนี้เป็นทางรถไฟอันนี้มันจะจะจะเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นหมากนี่ เป็นหมากเป็นหมากแล้ว อันนี้คือเป็นดอกกุหลาบนะคะดอกกุหลาบป่าดอกกุหลาบที่มันขึ้นเอง เดี๋ยวถ่ายไปเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวสักเดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งก็จะรถไฟจะมา เดี๋ยวรถไฟก็มา อืม นี่จ้ะเขาก็ถ่ายกลบนี่เขาก็จะพาม้าเดินเห็นไหมเนี่ยรถไฟมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเห็นปะ รถไฟมาอ่า เห็นไหม มันมีทางรถไฟอันนี้รถไฟสายด่วน อันนี้รถไฟสายยาวสายด่วน ตรงจากอ่าเกตเทนบอยเยตบุรี ดิ่งตรงไปถึงอ่า ท่าอากาศยาน <laughs> สนามบิน สนามบินนะโกเปนฮาเกนเดนมาร์กเนี่ยจ้ะนี่แล้วก็สีรถสีฟ้าก็มาเนี่ยรถเขาจะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรานอนอยู่ที่นี่เราจะได้ยินเสียง รถไฟเดินรถไฟเดินขบวนตลอดทั้งคืนจ้านี่บรรยากาศ เมือง Ängelholm เป็นแบบนี้ละค่ะ เอามาให้ดูนะคะ จะพยายามเก็บบรรยากาศ พยายามเก็บเกี่ยว สถานที่ดีๆงามๆสวยๆทาง ทางใต้ของสวีเดนมาฝากให้ได้เยอะได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้ามีเวลาได้ไปได้เดินทาง สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป คนก็พาเห็นไหมเนี่ยเขาตัดหญ้าเขาเพิ่งตัด ตัดหญ้าแล้ววันนี้มันก็กรุบแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาจะกรุบดินแล้วมันก็ย่อยสลายไปเองเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหิมะลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะยุบมันก็จะแห้งแล้วกลายเป็นปุ๋ย อ่ากลายเป็นปุ๋ยให้หญ้าให้ต้นไม้ต่อไปแล้วเขาจะขึ้นมาอีก อืม อืม เงียบดีจังเลย เด็กๆยังขี่มอเตอร์ไซค์ชะเวิบชะเวบกันอยู่เห็นไหมส่วนมากจะมีเด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์กันเห็นไหม ดึกๆเนี่ย ช่วงกลางคืนก็จะมาขี่มอเตอร์ไซค์กันตรงนี้เพราะว่ามันบรรยากาศมัน มันน่าให้ขี่มอเตอร์ไซค์มันเงียบแล้วก็มันมีทางแบบ โล่งสบายๆเนาะ ประมาณนี้ค่ะนู่นทะเลจะอยู่ทางนู้น ทะเลจะอยู่ทางนู้นนะคะ ทะเลจะอยู่นู่น ทะเลจะอยู่ฝั่งนู้น ทะเลจะอยู่ฝั่งนู้นโอเคค่ะให้ดู